ใจกูแป้วเลยไอเวนตรงไปใช่ไหม ขับรถอันตรายที่หาย
บอกไฟแดงมันก็บอกดีไม่ได้เหรอ
ฮะ
พูดสวนมาทำไมวะฮะ
อะไรพี่จอดก่อนไหม
มาจอไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงออกไฟแดงไง
ออกไฟแดงอะไรผมไม่ได้ปาดหน้าพี่เลยนะ
หน้าสวนกูออกมาอย่างงี้เหรอ ฮะ
จอดก่อนไหมครับ
ทำไม
จอดก่อนจอดก่อน
ทำไมทีซีมันเยอะมึงมากเหรอ
ไม่จอดก่อน
แบบฮะ หน้ามึงออกไฟแดงออกดีๆไม่ได้เหรอมึงต้องพุ่งสวนกูออกมาอย่างเงี้ยฮะ
พี่ผมไม่ได้ปาดหน้าพี่นะครับ
มึงรอไม่ได้เหรอ ฮะ มึงรอไม่ได้เหรอ
ผมไม่ได้ปาดหน้าพี่เลยนะ
กูรู้ไม่ได้ปาดไอ้สัตว์มึงเฉียวมาอย่างงี้เหี้ยมึงรอไม่ได้เหรอ
ผมอยู่ข้างพี่นะ
มึงอยู่ข้างหลังกูไอ้สัตว์เมื่อกี้เนี่ยกูดูกระจกอยู่
ผมเลี้ยวออกมาอย่างนี้นะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเฉียวกูไปทำไมมึงรอต่อจากตูดกูไปไม่ได้เหรอ
ผมเลี้ยวออกมา
ทำไม มึงทำไม
ไม่ทำไมผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยขี่อย่างเงี้ย ขี่ให้มันดีๆหน่อยเหี้ยรถมันเหมือนกันหมดอะมอไซค์เหี้ยดีซีมันไม่เกี่ยวหรอกกูจะบอกให้
ผมไม่ได้จะข่มอะไรพี่เลย
กูไม่รู้ว่ามึงจะข่มแต่มึงขี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้มึงจะพุ่งเฉียวๆอย่างงี้ออกตัวแรงๆทำไมวะ มึงออกดีๆปกติไม่ได้เหรอวะ
ผมผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมขอโทษ
เหี้ย คนอื่นเขาก็ตกใจกูก็ตกใจเหมือนกันแม่งอยู่มึงก็พุ่งออกมามึงพูดออกมา ถามหน่อยถ้าผมทำแบบแบบคุณบ้างอ่ะคุณจะรู้สึกไง
ผมผมผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษผมขอโทษจริงผมขอโทษ
ฮะ เหี้ย คนก็มีครอบครัวเหี้ยไม่ไม่ได้ออกมาซิ่งอย่างอย่างคุณอย่างนี้ คุณดูรถด้วย คุณดูรถผมเดิมป่ะ เหี้ยไม่ใช่คุณมาออกตัวอย่างนี้
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษจริงๆ
ฮะเหี้ย